ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผมสมองครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วแหละว่าผมจะมารีวิวของที่ไม่ใช่เข็มขัดไรเดอร์หรือไม่เกี่ยวกับไรเดอร์เลยนะซึ่งคลิปนี้นะผมจะมารีวิวนาฬิกานะครับเป็นนาฬิการุ่นส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะ DX กับ DX หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยเพราะว่าไม่เคยติดตามนะครับซึ่งนาฬิกาที่ผมจะมารีวิวนี่เป็นแบบ ความชอบส่วนตัวเลยนะซึ่งเป็นนาฬิกาของ BEN10 นะครับใช่แล้วครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นนาฬิกาก็ต้องนึกถึงไอ้การ์ตูนเรื่องเชียเนี่ยก่อนเลยนะ ซึ่ง พวก BEN10 เนี่ย มันจะเป็นเนื้อเรื่องเว้ยเกี่ยวกับ เด็กคนนึงเว้ยที่มันไปพบนาฬิกาประหลาดก็คือไอ้นาฬิกาเวนี่เลยครับแล้วมันสามารถแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้นะซึ่ง BEN10 เนี่ยนะครับมันเป็นการ์ตูนที่เรียกได้ว่านานและซึ่งปัจจุบันนะครับได้ทำการรีเมคไป เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะหลายเวอร์ชันมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นตอนโตตอนเด็กแล้วก็ย้ายมาเด็กเหมือนเดิมนะครับซึ่ง BEN10 เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยที่มันรีเมคมาเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ทำให้เด็กดูโดยเฉพาะเลยซึ่งผมไม่ค่อยโอเคกับเวอร์ชันเหี้ยนั่นเท่าไหร่เลยนะซึ่งมันไม่เหมือน BEN10 เท่าไหร่มันเหมือนเป็นการ์ตูนส้นตีนอะไรก็ไม่รู้แค่มีนาฬิกา BEN10 อยู่ข้างในนะครับ โดยนาฬิกาที่ผมเอาหยิบมาเป็น BEN10 เวอร์ชันแรกเลยนะเป็นแบบเวอร์ชันตอนเด็กๆเลยคือตอนที่มันได้มาใหม่ๆก็จะเป็นนาฬิการูปร่างอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเลยนะซึ่งนาฬิกาเวอร์ชันนี้นะเป็นนาฬิกาที่ผมคิดว่าเท่สุดแล้วเป็น เวอร์ชันที่ผมชอบมากๆเลยครับซึ่งนาฬิกาตัวนี้มันออกมานานมากๆเลยนะคือมัน ยังไง คือมันออกมาเก่าจัดๆแล้วแต่ผมยังหาแบบมาเป็นสภาพอย่างนี้ได้ก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีเลยนะ ก็จะเป็นสายอย่างนี้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ารุ่นอะไรนะไม่รู้เขาเรียกว่ารุ่นอะไร แต่คนที่ขายผมเขาบอกมันเป็นรุ่น DX นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบันไดเขาผลิต นาฬิกา BEN10 เป็นรุ่น DX หรือเปล่าครับถ่านที่ใช้ก็ ไม่ใช่ถ่านกระดุมนะครับจะเป็นถ่านแบบก้อนโอ้ยเฉียด จะเป็นถ่านก้อนแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย แบบขนาดเท่าเหรียญบาทอะไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกถ่านกระดุมหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมเจ้าใส่มาเงี้ย มันจะแตกต่างจากถ่านกระดุมที่ผมคุ้นเคยก็จะเป็นถ่านก้อนเล็กๆเม็ดเท่ากระดุมมันเนี่ยผมนึกว่าจะเป็นอย่างนั้นไงเอามาซ้อนกัน3ก้อนแล้วก็ยัดใส่เข้าไปนึกว่าอย่างนั้นนะ ก็อันนี้ค่อนข้างแปลกพอสมควรนะเสียงนี่ค่อนข้างที่จะไม่เบาแล้วก็ไม่ดังมากเกินไปออกจะค่อนข้างเบานิดนึง สำหรับลูกเล่นนาฬิกาตัวนี้นะครับนอกจากมันจะสามารถเล่นเหมือนในหนังได้นะพวกลูกเล่นเสียงอะไรเนี่ยมันจะเหมือนในหนังเดะเลยนะครับพวกเสียงพวกอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเหมือนพวกรุ่นหลังๆที่มันจะทำเป็นนาฬิกาคือไอเวอร์ชัน ยังไงไอเวอร์ชันที่ผมบอกที่มันเอามารีเมคใหม่ที่เวอร์ชันแย่ๆสำหรับใครที่ติดตาม BEN10 ก็น่าจะรู้ว่าผมกำลังพูดถึงเวอร์ชันเหี้ยอะไรอยู่ก็คือเวอร์ชัน Cartoon Network นะครับก็คือไอ เหี้ยนั่นแหละชื่อส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ติดตามนะครับซึ่งไอเวอร์ชันนั้นนะครับมันออกมาเป็นพวก ของเล่นเนี่ยมันจะมีปุ่มกดเล่นเสียงตัวในการ์ตูนเนี่ยแต่อันนี้คือไม่มีนะก็คือเสียงยังไงอย่างนั้นเลยนะ สำหรับสวิตช์ปิดเปิดนะครับจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับจะมีเล่นเป็น3โหมดก็คือ2โหมด2โหมด โหมดนี้นะครับจะเป็นโหมดที่เอาไว้ปิดเปิดนะมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ หันมาโหมดกลางนะเราจะสามารถแบบ ยังไงจะสามารถเล่นเสียงได้ทุกเสียงเลยนะคือแบบโดยที่เราไม่ต้องกดเปิดแล้วตรงนี้จะเด้งแล้วไม่ต้องเลื่อนแล้วก็กดนะไอ้คือไอ้อย่างนี้คือจะแบบ กดตรงนี้แค่กดแค่ปุ่มเนี้ยปุ่มเดียวเนี่ยปุ่มตรงเนี้ย แล้วเราจะเล่นเสียงได้ทั้งหมดเลยนะโดยที่เราไม่ต้องไปแบบไปเล่นอะไรมากมายนะ ส่วน นี่นะ เลื่อนมาฝั่งสุดนะ ไอ้ฝั่งเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปก็คือฝั่งตรงกลางก็คือเลื่อนมาตรงกลางนะ เลื่อนมาตรงนี้นะครับ ก็จะแบบ เป็นฝั่งที่เอาไว้เล่นตามในหนังเลยนะก็คือกดเล่นอะไรเหมือนในหนังเลยนะ ตอนเปิดสวิตช์ปิดเปิดนะครับจะไม่มีเสียงอะไรนะก็คือเปิดก็คือเปิดไปเลยนะครับคือมันจะไม่มีเสียงแบบบ่งบอกว่ามึงเปิดเครื่องแล้วนะอะไรประมาณนี้คือไม่มี พูดมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองมา test ความจำของผมดูนะครับว่าผมสามารถจำชื่อเอเลี่ยนพวกนี้ได้หรือเปล่านะแล้วก็จะมาดูลูกเล่นของของเล่นชิ้นนี้ด้วยครับลำโพงอยู่ด้านบนนะครับตรงนี้นะครับ ก็ปุ่มกดตรงนี้ก็ เนี่ยของผมมันเด้งแค่นี้จริงๆเนี่ยบางครั้งมันจะเด้งขึ้นมาฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้ก็จะไม่เด้งขึ้นตามอันนี้ค่อนข้างจะเป็นข้อเสียเลยนะ ผมไม่รู้นะว่าใครที่มีของเล่นชิ้นนี้มันต้องเป็นเหมือนผมหรือเปล่าของผมคือต้องกดแรงๆเลยนะครับ เนี่ยมันจะเด้งแบบอย่างเงี้ย นี่นะพอกดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองเลือกเอเลี่ยนกันบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งกล้องมันไม่โฟกัสเลย โฟกัสก็ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแรกที่ไอเบนเนี่ยมันได้แปลงร่างเลยนะก็คือตัวนี้ก็คือ เป็นฮิสบัสนะพลังของมันนะครับจะเป็นเกี่ยวกับไฟนะครับซึ่งเป็นตัวแรกที่เบนแม่งใช้แล้วก็เผาป่าแม่งทั่วไปเลยนะ ตัวที่สองนะครับไอตัวนี้รู้สึกจะชื่อ สติงไฟนะไอตัวนี้นะครับความสามารถของมันก็คือเป็นแมลงที่ตัวโคตรใหญ่เลยนะครับความสามารถของมันนอกจากบินได้แล้วจะ มันจะพ่นอะไรไม่รู้ที่เป็นเมือกเมือกสีเขียวนะครับ ถ้าพูดตามภาษาบ้านเราก็คล้ายๆขี้มูกกันแหละครับซึ่งมันจะปล่อยออกมาจากดวงตาได้นะ ตัวนี้น่าจะชื่อ Diamond Head นะครับก็ตามตรงชื่อนะชื่อมันจะเป็น Diamond นะก็มันจะสามารถแบบเสกพวกเพชรอะไรได้ขึ้นตามตัวมันแล้วก็เสกขึ้นตามพื้นที่อื่นได้อะไรประมาณนี้ ตัวนี้นะครับชื่อ Accelerate นะครับซึ่งพลังก็ไม่มีส้นตีนอะไรมากครับแค่เร็ว ตัวนี้นะครับชื่อ Ripjaw นะครับ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะชื่อ Ripjaw นะไอตัวนี้นะครับมันเป็นปลานะครับเป็นปลาส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ที่มันจะแบบน่ากลัวน่ากลัวแล้วจะมีไฟอะไรอยู่ที่กลางหน้าผาก ไอตัวนี้เมื่อก่อนตอนเด็กแล้วผมไม่ค่อยชอบมันดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ ตัวนี้ครับจะชื่อ Four Arm นะไอตัวนี้เป็นตัว basic เลยนะที่แบบใครดู BEN10 นี่แบบต้องจดจำภาพลักษณ์มันได้เมื่อก่อนนี้แม่งเท่สัสๆเลยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งกล้ามยังใหญ่มีแขนสี่แขน ไอตัวนี้นะครับชื่อ เกเมเทอร์รู้สึกจะชื่อเกเมเทอร์มั้งนะไอตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เล็กมากๆเลยนะแล้วก็เป็นตัวที่ฉลาดที่สุดเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มีประโยชน์อะไรนอกจากตัวเล็กนะไอตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นในเรื่องเท่าไหร่ ไอตัวนี้ชื่ออัปเกรดนะครับก็ตามตรงชื่อเลยนะครับเป็น เอเลี่ยนที่แบบสามารถอัปเกรดสิ่งของได้ ยกตัวอย่างเลยนะครับสมมุติว่าคุณมีมอเตอร์ไซค์กากๆอยู่คันหนึ่งนะครับคุณก็สามารถแปลงเป็นแบบเป็นอัปเกรดแล้วเป็นสิงมอเตอร์ไซค์นะครับจากมอเตอร์ไซค์กากๆจะกลายเป็นมอเตอร์ไซค์เด็กแว้นแงนๆเลยนะครับ อะไรก็ประมาณนี้นะมันสามารถอัปเกรดไปในทางไหนก็ได้เลยนะครับอันนี้ถือเป็นตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Ghost Freak นะครับซึ่งความสามารถก็ไม่ได้อะไรมากก็ตามตรงชื่อเลยนะครับเป็นผีเลยนะครับคือนอกจาก มันจะเป็นผีรู้สึกว่าจะไปสิงร่างใครก็ได้นะอันนี้เท่าที่จำได้น่าจะสิงร่างใครก็ได้แล้วสามารถทะลุกำแพงไปดูผู้หญิงอาบน้ำได้ก็ยังได้นะครับไอตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์มากสำหรับผมเลยนะ ตัวนี้นะครับไวมัสนะครับรูปทรงของมันจะเป็นหมาเลยนะครับแต่แค่ไม่มีตาแค่นั้นครับมันเป็นหมาอวกาศนะครับคือแบบมันจะไม่มีตา ใช่มันไม่มีตาครับมันจะมีเรดาร์ที่แผงคอคล้ายๆเงือกปลา แล้วมันสามารถแบบ ยังไงเป็นตาเงือก ข้างๆคอมันเนี่ยมันจะเหมือนแบบเป็นกล้องอินฟราเรดนะครับคือแบบจะมองอะไรในที่มืดหรือไม่ที่มืดก็ได้ ไม่รู้อะไรของมันนะ โอเคก็หมดแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณ10ตัวเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับ โหเลือกมันมือเลยก็เวลาจะแปลงร่างก็เหมือนในหนังนะครับกดไปนะครับ นี่ครับอย่างที่บอกลูกเล่นมันจะคล้ายๆในหนังก็คือเสียงแปลงร่างอะไรเหมือนกันเด้เลยแล้วเวลาเราปล่อยแบบเราแปลงร่างไปแล้วนะปล่อยไปประมาณ1นาที มันจะมีเสียงหมดเวลาอยู่ ปล่อยไป1นาทีแล้วมันจะมีเป็นเสียงหมดเวลานะครับแต่ผมคงไม่ค้างปล่อยค้างไว้งี้ประมาณ1นาทีเพื่อให้มันเป็นเสียงหมดเวลาครับผมก็ จะหันมาด้านนี้นะครับแล้วปรับไปประมาณตรงกลางนะเดี๋ยวกดให้ดูว่าเสียงหมดเวลาจะเป็นยังไง ก็อย่างที่บอกครับไอ้ลูกเล่นตรงนี้คือมันจบในตุ่มเดียวเลยนะครับ แปลงร่างก็กดตรงนี้ไม่ต้องกดนี่แล้วนะ แล้วกดอีกทีเป็นเสียงหมดเวลา โห เอ้ยผมค่อนข้างชอบลูกเล่นของมันเลยนะ ถึงจะมีไม่เยอะนะครับ แต่รู้สึกว่าแบบมันอิ่มอ่ะ คือ ตั้งแต่ดู BEN10 มาเนี่ยผมเห็นแต่พวกของเล่นนี่มันออกมาก็คือมีพวกส้นตีนอะไรมั่งก็ไม่รู้นะ คือแบบกดแปลงร่างแล้วมันจะมีเป็นเสียงแบบยังไง เสียงของพวก เอเลี่ยนเสียงแบบในหนังอะก็คือเป็นเสียงแบบมันพูดอะอันนี้ผมไม่ค่อยโอเคตรงลูกเล่นส่วนนั้นนะ แต่อันนี้ก็คือเป็นเสียงแปลงร่างก็คือแปลงร่างไปเลยหมดเวลาก็คือหมดเวลาอะไรวะเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชอบเลย สำหรับเจ้าตัวนี้นะผมได้มาในราคา350 บาทนะ ก็ผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันแพงเกินไปนะแต่สำหรับผมผมค่อนข้างโอเคเลยนะ พวกแสงสีเสียงอะไรผม ค่อนข้างชอบนะ ไหนๆก็ไหนๆก็เดี๋ยวผมลองปิดไฟแล้วลองแบบเล่นให้ดูเลยนะว่าแสงอะไรมันจะสวยหรือเปล่านะ ก็ตอนนี้นะครับผมได้ทำการปิดไฟห้องนะครับ ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือผมมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย จับได้แล้ว ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูเลยนะครับ โอ้โห แสงนี้แบบจัดจ้าน ผมเชื่อว่าทุกคนอาจมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยนะครับ ซึ่งผมก็ด้วยเช่นกันนะ โอเค เรามาลองแปลงร่างดูนะ สำหรับข้างๆนี่ไม่มีอะไรมากเลยนะ เนี่ยไฟมันจะกระพริบประมาณ3ที่นะ มีไฟ3ดวงเลยนะ อันนี้ผมว่า อันนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะ ก็คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับ ก็ผ่านมาประมาณ10นาทีกว่าๆแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ ยังไง ผมค่อนข้าง ชอบเลยนะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะ ก็ สำหรับใครที่สนใจหรืออะไรเงี้ย ผมไม่รู้ว่ามันหายากหรือเปล่าในตัวนี้ แต่เท่าที่ดูนี้หา ผมไม่เคยเห็นใครเอานาฬิกาไอ้นี่มาขายเลยนะ เห็นแต่พวกเอารุ่นใหม่ๆมาขายนะครับ ซึ่งในตัวนี้ผมก็พอรู้ข่าวสารมาบ้างว่ามันเป็นของเล่นที่ค่อนข้างที่จะนานแหละ เอาจริงมันค่อนข้างนานเลยนะ นี่ไง เนี่ยปล่อยไปสักพักยังมีเสียงหมดเวลาอย่างที่ผมบอกเลย ไอ้ตัวนี้นะ ขากูไอ้ตัวนี้นะ อย่างที่บอกเลยนะว่ามันเป็นของที่นานมากๆเลย ถ้าใครจะหาผมคิดว่าอาจจะหายาก อาจจะหายากนะ อันนี้ไม่ค่อยติดตามเรื่องข่าวสารในพวกของเล่นเกี่ยวกับ BEN10 เท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ผมจะเก็บพวก งานไรเดอร์พวกอะไรอย่างงี้ซะส่วนใหญ่นะ สำหรับได้ไอ้นาฬิกานี้มาครอบครองก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ สำหรับใครรู้ข้อมูลหลักแหล่งของมันครับว่าเป็นนาฬิกาจากบริษัทไหนหรือใครเป็นผู้ผลิตหรือใครเป็นคนทำอะไรประมาณนี้ก็สามารถ มาแบ่งข้อมูลกันในคอมเมนต์ผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ